สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะชวนเพื่อนมารับของฟรีอันนี้กันเลยจะเป็นหางก็อดซิลล่านะคะแจกฟรีเนี่ยด้วยกันทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นค่ะ ตอนนี้เนี่ยเหลือให้เรารับนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชิ้นเลย ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะทุกคนนี่เลยเป็นหางก็อดซิลล่านะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะน้องๆผู้ชายนะคะน่าจะชอบกันเนอะแล้วก็ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็น map นี้เลยค่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ในการรับของฟรีนะคะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงบริเวณตรงนี้นะคะเขาจะมีลูกศรเนี่ยให้เราเข้าไปเล่น obby นั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะคะ ทางด้านตรงนี้เลยทุกคนนี่เลยเป็นของฟรีนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมี quest ให้เราทำค่ะ เขาบอกให้เราเนี่ยเก็บเป็นลูกแก้วนะคะ ให้ครบหมด สามร้อยสามสิบ ลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็เอามาแลกรับของฟรีเนี่ยได้ที่ตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าทำครบนะคะ สามารถกดตัว E เพื่อรับของฟรีกันได้เลยนะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในแบบนี้เนี่ยยังมีของฟรีอื่นๆอีกนะคะ ที่เขาเนี่ยกำลังจะมานะคะ ในอนาคตเร็วๆนี้เลยทุกคนนะคะ ดูแล้วเนี่ยคิดว่าจะเป็นอะไรกันนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันเนอะมาเลยค่ะทุกคนสำหรับวิธีการเล่นนะ ตรงนี้เลยเขาจะมีลูกศรนะคะให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปนะคะ ดูหนังของเขานั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเขาเป็นการโปรโมทหนังเขานะคะ ที่เป็นก็อดซิลล่านั่นเองนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวเรานะคะก็จะถูก warp ค่ะไปเล่น map obby นั่นเองค่ะนี่เลยนะ มันก็จะมีแบบว่าเป็นมืออันยักษ์เลยนะ มาแบบว่าจับเราไปข้างในนะคะ น่าจะเป็นแบบว่าก็อดซิลล่าหรือเปล่า เขาจับเราเข้ามาในนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นนะคะ นี่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นสีชมพูเลย เป็นพวกลูกแก้วนั่นเองนะจ๊ะ เวลาที่เราเก็บได้เท่าไหร่นะคะ มันจะขึ้นตัวเลขด้านบนของจอเลยนะจ๊ะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ กดกระโดดเนี่ยสองทีนะคะ เป็นการ double jump นั่นเองนะจ๊ะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าเป็นพวกแอนิเมชันอะไรต่างๆนะ โดยเพื่อนๆนะคะ จะเก็บให้ครบก็ได้ในคราวเดียวนะคะ หรือว่าจะเก็บไม่ครบก็ได้เล่นไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยพอทุกคนมาถึงนะคะ เขาจะมีทางแยกสองทางก็คือซ้ายขวานั่นเอง ตรงนู้นจะเป็นทางขวาเนอะ แต่ว่าเรานะคะสามารถเล่นไปเรื่อยได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเก็บไม่ครบเนี่ยก็เข้ามาเล่นใหม่นะคะ กี่รอบก็ได้นะจ๊ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะเล่น obby แล้วเนี่ยแล้วตกนะคะ กลัวว่าแบบเฮ้ยจะต้องผ่านไปเลยหรือเปล่า ห้ามตกหรือเปล่าไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวทางตัวเกมนะคะ เขาจะ spawn เราเนี่ยใกล้ๆเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงกันเลย เรียกได้ว่าของฟรีอันนี้นะคะ รับง่ายมากๆเลยทุกคนดูดิ ตอนนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยเก็บไปแล้วนะคะ ตอนนี้รอบที่สองนะก็ได้ไป หนึ่งร้อยแปด แล้วนั่นเองนะคะทุกคน ตรงนี้นี่มันจะมีสลิงนะคะ ให้เราโหนด้วยแล้วก็เล่นไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ รอบนึงนะคะที่พี่โพนี่เก็บเนี่ยทำประมาณ หก นาทีนะคะ ก็สี่รอบเนี่ยคูณไปนะคะ ก็ ยี่สิบสี่ นาทีอะไรแบบนี้นะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนอะ ทุกคนนะคะก็จะเล่นแล้วก็รับของฟรีได้เลยนะจ๊ะ ไม่ได้ใช้เวลานานนะ นี่ เก็บไปเลยค่ะทุกคนเล่นเพลินๆนะจ๊ะ แล้วก็ดูภาพ map เนี่ยสวยๆไปได้เลยนะ แล้วพอเพื่อนๆนะคะ เล่นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดหมายปลายทางของ obby นั่นเองนะคะ นี่เลยกระโดดลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วตัวเราเนี่ยก็จะถูก warp กลับมาที่นี่นั่นเองนะ ก็คือจบเกมเกมหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ในการรับของฟรีนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเก็บสะสมนะคะ เป็นพวกลูกแก้วเนี่ยครบแล้วสามารถเอามาแลกของฟรีเนี่ยได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ กดตัว E ได้เลย และส่วนสำหรับใครนะคะ อยากเล่นเพิ่มเติมอีกเนี่ยสามารถเข้ามานะคะที่ Replay ตรงนี้ได้เลยนะ กดตัว E นะคะ แล้วตัวเราเนี่ยจะวาร์ปมาที่ตัว map หลักนั่นเองค่ะ สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ ในการรับของฟรีชิ้นนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเขาเนี่ยจำกัดในการรับต่อวันนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วประมาณ ส สามพัน ชิ้นนะคะทุกคน ซึ่งตรงด้านบนตรงนี้นะคะเขามีเขียนค่ะว่า amount left เนี่ยมันขึ้นเป็นศูนย์นะ ก็คือวันนี้นะคะรับไม่ได้แล้วนะ ใครนะคะที่อยากได้เนี่ยต้องมาเล่นเกมนะคะแล้วก็เตรียมตัวรอไว้ก่อนเลยทำให้ครบทั้งหมด สามร้อยสามสิบ ลูกแก้วนะคะ แล้วก็วันไหนนะคะที่ตรงนี้เนี่ยเขาอัปเดตขึ้นมานะคะ ตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้เราแล้วนะคะ ก็หมายความว่าวันนั้นนะคะ เราสามารถเข้ามาเนี่ยเรากดตัว E นะคะ เพื่อรับของฟรีกันได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราสะสมลูกแก้วครบแล้วนั่นเองนะคะ ของฟรีชิ้นนะคะแจกทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วประมาณ สามพัน ชิ้นนะ ก็ยังมีเวลานะคะ เหลือให้เรารับอยู่นะคะประมาณสัปดาห์หนึ่งนะจ๊ะ ก็แนะนำนะคะว่าให้เข้ามาเช็คในแมปเนี่ยบ่อยๆเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ